จะเป็นราชินี เป็นเจ้าหญิง เป็นสตรีสามัญ และสำคัญยังไงคะทำไมนิมกับคุณพ่อถึงได้ตื่นเต้นนักอะกับแค่ซากศพคนตาย ดีไลล่ายกแก้ววอดก้าที่สาวใช้เตรียมไว้ให้ขึ้นมาดื่ม ผิวสีน้ำผึ้งของหล่อนมีสีแดงระเรื่อซับขึ้นมาให้เห็นบนโหนกแก้มสูง สำคัญมาก นิมมานเน้นย้ำ เพราะนั่นจะทำให้การศึกษาเรื่องราวของอียิปต์ในยุคราชวงศ์เก่ามีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นไลล่าก็รู้ว่าข้อมูลของราชวงศ์เก่าที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้มีน้อยมาก มีรายพระนามของฟาโรห์และราชินีมากมายที่สูญหายไป ยังจะรายละเอียดของแต่ละรัชสมัย สำหรับนิมมานแล้ว หลักฐานทางโบราณคดีเหมือนกับชิ้นส่วนเล็กๆชิ้นหนึ่ง เมื่อนำจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นมาประกอบกันเข้า จะทำให้เห็นภาพใหญ่ได้ชัดเจนขึ้น กาลเวลาที่ผ่านไปเนิ่นนานทำลายหลักฐานและจารึกต่างๆไปมากมาย พระนามของฟาโรห์และราชินีแห่งราชวงศ์เก่าล้วนรางเลือนจากความทรงจำของผู้คน สุสานที่ฝังตัวอยู่ในหน้าผาลึกท่ามกลางทะเลทรายกว้างใหญ่แห่งนี้ เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่จะทำให้วงการประวัติศาสตร์มองเห็นภาพชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนเมื่อหลายพันปีก่อนได้ชัดเจนขึ้น เรือทองล่องนาวา นำคาสู่หุบผา อังน้อยนิราชมา ญาตราสู่นิรันดร รูปภาพเพียงไม่กี่บรรทัดในจารึกเก่าแก่ถอดความออกมาได้เช่นนั้น อักษรเฮียโรกลิฟิกในยุคต้นถอดความได้ยากมาก แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญจารึกโบราณอย่างชไนเดอร์ยังใช้เวลานานนับปีกว่าจะไขปริศนาออกมาได้ พีระมิด โครงบทนี้คงจะหมายถึงพีระมิดที่ตั้งอยู่ในหุบเขาอะไรสักแห่งอะชไนเดอร์พยายามจะตีความหมายของอักษรภาพที่มีอายุหลายพันปี ไม่ใช่พีระมิด Professor อิบราฮิมส่ายหน้า มีไม่บ่อยครั้งที่ศาสตราจารย์ชราจะคัดค้านด้วยน้ำเสียงเข้มขรึมเช่นนี้ แต่หากครั้งใดที่ท่านเอ่ยวาจา ทุกคนในวงการอียิปต์วิทยาต้องหยุดฟัง ระบุชัดเจนถึงสถานที่นิทราอันเป็นนิรันดรชไนเดอร์ขมวดคิ้ว หากไม่ใช่พีระมิดจะหมายถึงอะไร อักษรภาพเหล่านี้เป็นอักษรที่ใช้ในช่วงราชวงศ์ที่ 4 ถึงราชวงศ์ที่ 6 ข้อมูลของ Professor อิบราฮิมแม่นยำเสียยิ่งกว่าเอนไซโคลพีเดีย พีระมิดเพิ่งจะพัฒนาขึ้นในช่วงปลายราชวงศ์ที่ 5 รูปแบบคล้ายกับขั้นบันได ไม่ได้เป็นสามเหลี่ยมทรงปริซึมอย่างพีระมิดคีออปที่เราเห็นด้วยซ้ำ และนั่นหมายความว่าสุสานของเจ้าหญิงไม่ใช่พีระมิด แต่ควรจะเป็นหน้าผาแห่งใดแห่งหนึ่ง ที่ประชุมหันกลับมาพิจารณาภาพเขียนอย่างละเอียดอีกครั้ง ภาพและลายเส้นที่สลักอยู่ในแผ่นศิลาประหนึ่งดังแผนที่ หากความผุกร่อนของแผ่นศิลาทำให้ข้อมูลบางส่วนขาดหายไป คณะทำงานงมหาข้อมูลอยู่นานกว่าจะบอกได้ว่าสุสานของอังซ่อนตัวอยู่ที่บริเวณใดในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ 1ราชินี2ราชินี3ราชินี หุบผาแห่งนี้ราชินีนิทรารม เมื่อนำเนื้อความในจารึกส่วนที่สองมาประกอบเข้ากับคำบอกเล่าของชนเผ่าที่ร่อนเร่อยู่ในทะเลทรายมานานนับพันปีทำให้สอดคล้องกับตำนานซึ่งเล่าขานถึงเหล่าราชินีที่ถูกนำมาฝังรวมกันอยู่ในสุสานลึกลับที่ไม่ใช่หุบผาราชินีที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้ว มัมมี่มากมายนอนเรียงกันสุดลูกหูลูกตา ทานูนเล่าเขาเป็นหัวหน้าของเบดูอินกลุ่มนี้มานานกว่า50ปี มีราชินีมากขนาดนั้นเลยเชียวเหรอ นิมมานจำได้ว่าเขาเลิกคิ้วด้วยความพิศวง เล่าเหมือนเคยเห็นด้วยตาตัวเอง น้ำเสียงของ Professor อิบราฮิมนั้นบอกถึงความอยากรู้มากกว่าจะเยาะหยัน โธ่นาย ทานูนหัวเราะจนเห็นฟันหลอ ใครจะเคยเห็นน่ะสุสานอยู่ที่ไหนก็ยังไม่รู้ ปู่ของปู่ของปู่ของปู่ทานูนไม่เคยเล่าให้ฟังหรือ นิมมานแกล้งถามเขารู้ว่าชนเผ่าพวกนี้จะเร่ร่อนไปเรื่อยๆในทะเลทรายอันกว้างใหญ่มีความรู้มากมายที่สั่งสมเล่าสืบต่อกันมา เมื่อดาวประจำเมืองพบกับดาวจันทร์ที่กึ่งกลางขอบฟ้า เงาสุสานจะแจ่มกระจ่าง แทนที่จะตอบเป็นประโยคบอกเล่าทานูนกลับขับร้องออกมาเป็นทำนองเพลง ทวงทำนองเพลงที่ขับขานกันมานานนักหนาจากรุ่นสู่รุ่น ทวงทำนองเพลงที่นิมมานและอิบราฮิมให้ความสำคัญนำเอาประโยคเพียงไม่กี่ประโยคมาคำนวณด้วยวิธีการทางดาราศาสตร์ประกอบกับเส้นสายลายแทงบนแผ่นศิลาทำให้คณะสำรวจรู้พิกัดของหุบผาซึ่งมีสุสานโบราณซุกซ่อนอยู่อย่างลึกเร้น คณะทำงานต้องสืบค้นอย่างหนักหน่วงประชุมเคร่งเครียดทุกค่ำคืน Professor อเดลหัวหน้าคณะสำรวจเชิญผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆมาเป็นที่ปรึกษาตั้งแต่นักภูมิศาสตร์ไปจนถึงนักดาราศาสตร์การประชุมเพื่อเสาะหาสุสานลับสืบเนื่องกันมานานนับปีกว่าจะชี้ชัดได้ว่าหุบผาที่เป็นสุสานฝังราชินีในราชวงศ์ที่ 6 อยู่ที่ใด สุสานราชินี 1 ราชินี 2 ราชินี 3 ราชินี เพลงท่อนถัดมาสอดคล้องกับเนื้อความในจารึกอย่างน่าอัศจรรย์ หากเรื่องเล่าขานของเบดูอินมีเค้าความจริงอยู่บ้างแล้วก็สุสานแห่งนี้อาจไม่ได้มีราชินีเพียงแค่องค์เดียวอย่างที่ทุกคนคิด หากเป็นเช่นนั้นจริงๆแล้วก็การค้นพบที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าจะเป็นการค้นพบที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์อียิปต์อย่างที่ไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อน กว่าจะเดินทางมาถึงจุดนี้ คณะของ Professor อเดลต้องผ่านความยากลำบากมาไม่ใช่น้อย ด้วยการขุดค้นนั้นทำได้ไม่ง่ายดายอย่างใจปรารถนา การโจรกรรมวัตถุโบราณ การลักลอบขนมัมมี่ออกนอกประเทศทำให้รัฐบาลอียิปต์ไม่อนุญาตให้ผู้ใดเข้ามาขุดค้นสุสานได้โดยง่าย ดร.สุไลมาน และทีมจากพิพิธภัณฑ์อียิปต์จึงถูกส่งตัวเข้ามาร่วมอยู่ในคณะสำรวจ เพื่อให้คำปรึกษาและสังเกตการณ์พูดให้ง่ายเข้าก็คือ มาคอยจับตาดูการขุดค้นนั่นละว่าจะมีสิ่งใดไม่ชอบมาพากลหรือไม่ วิทยาการความก้าวหน้าในปัจจุบันทำให้การขุดค้นง่ายขึ้น ความเสียหายต่อสุสานและวิหารโบราณน้อยลง ชไนเดอร์ประสานกับมูลนิธิของเขานำเอาเครื่องมืออันทันสมัยมาช่วยขุดเจาะ นั้นทำให้งานสำรวจคืบหน้าไปอย่างรวดเร็ว ยิ่งขุดลึกเข้าไปในหน้าผามากเพียงใด คณะสำรวจยิ่งมั่นใจว่าเดินหน้ามาถูกทางแล้ว ทางเดินลึกลับที่คดเคี้ยวไปมาราวรังปลวก ถูกค้นพบเมื่อหลายเดือนก่อน ทางเดินที่วกวนราวเขาวงกตนำไปสู่ปลายทางตัน อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้แล้ว ที่ความลับซึ่งถูกปิดผนึกด้วยแผ่นศิลาใหญ่ มานานเนิ่นกว่า 2,000 ปีกำลังจะถูกเปิดเผย คณะสำรวจทุกคนล้วนไปชุมนุมอยู่ที่หน้าหุบผา เพื่อรอคอยวินาทีอันยิ่งใหญ่ อันที่จริงเขาควรจะไปรออยู่ที่นั่นด้วย หากอาการวิงเวียนเหมือนจะเป็นลมของดีไลล่าทำให้นิมมานต้องพาหญิงสาวกลับมายังที่ตั้งแคมป์ของคณะขุดสำรวจ ซึ่งอยู่ห่างจากหุบผามาเกือบ10 กิโลเมตร ชไนเดอร์สัญญากับเขาว่าถ้าหากเปิดประตูสุสานได้เมื่อไรจะโทรศัพท์มาเรียกให้เขาไปอยู่ร่วมชมความสำเร็จร่วมกัน ดังนั้นเมื่อเสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้น นิมมานจึงรีบกดรับอย่างรวดเร็ว เพียงเพื่อจะพบว่าไม่ใช่สายของชไนเดอร์ หากเป็นโทรศัพท์ทางไกลจากเมืองไทย